สวัสดีค่ะ Lucky นักสร้างสุขหรือชื่อจริงว่านวลลักษณ์เลาหะพันธ์ค่ะ เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาอยู่ที่ Ooca ค่ะ และ Lucky ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตในชนบทกับครอบครัวที่มีฐานะไม่ค่อยดีนัก แต่ไม่เคยรู้สึกว่ามันทำให้เราเป็นปมด้อยแต่ประการใดกับมีความสุข มีความอบอุ่น และรู้สึกว่าการที่เราเติบโตแบบนั้นน่ะ มันทำให้เราเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางใจค่ะ และจากการที่เราเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน ก็เลยขยันค่ะ ไปวิ่งหาเงินนะคะ จนติดนักกรีฑาเยาวชนทีมชาติไทย และได้โควต้าพิเศษเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งในตอนนั้นเลือกเรียนตามพี่ชาย คือคณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่เข้ากับตัวเองเลย และการเรียนตกต่ำมากปรับตัวไม่ได้ จนมีภาวะซึมเศร้า แต่โชคดีค่ะที่ได้นักสังคมสงเคราะห์ และนักจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยอะค่ะ ให้คำแนะนำปรึกษาจนสามารถผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Lucky มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัว Lucky ค่ะ จากประสบการณ์เหล่านี้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันดีมากๆเลยอะ ถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสเป็นผู้บำบัดหรือคนที่ให้คำปรึกษากับเด็กที่มีปัญหาแบบ Lucky อะค่ะ หรือใครก็ตามที่ไม่สามารถปรับตัวได้ หรือไม่มีความสุข มีปัญหาด้านจิตใจ ให้เขาสามารถปรับตัวและกลับมามีชีวิตที่มีความสุขได้อีกครั้ง มันเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ Lucky ในเวลานั้น จึงเลือกที่จะเปลี่ยนคณะมาเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ และเลือกวิชาเลือกจิตวิทยา และพอเรียนจบนะคะ ก็สอบเข้ารับราชการค่ะ ในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง และทำหน้าที่เป็นผู้ให้การบำบัดในกลุ่มวัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้า ในกลุ่มวัยรุ่นที่ติดสารเสพติด แล้วก็ได้ทำงานกับครอบครัว รวมถึงได้ช่วยบุคคลที่เขามีภาวะเบิร์นเอาท์ มีภาวะหมดไฟจากการทำงาน ให้เขาได้ปรับตัวได้และกลับไปมีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้ง โดยเฉพาะบางคนที่มีความคิดฆ่าตัวตายและพอเราได้ใช้กระบวนการต่างๆในการบำบัดจนเขาดีขึ้น และมีเป้าหมายในชีวิต แล้วกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่า และมีกำลังใจอีกครั้งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ Lucky รู้สึก เราได้ส่งผ่านความสุขและคุณค่าในตัวเราให้กับคนอื่น มันจึงเป็นพลังและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากที่จะทำงานด้านการบำบัดค่ะ สำหรับคติประจำใจที่ใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานนะคะ ก็คือใครมองเรายังไงไม่สำคัญเท่าเรามองตัวเราเองอย่างไร เพราะในความเป็นจริงเราไม่สามารถห้ามใคร มองเราในแง่ลบ หรือเราไม่สามารถห้ามใคร มาพูดว่าเราในแง่ลบได้เลย แต่เราสามารถที่จะดูแลใจของเราไม่ให้ทุกข์และหวั่นไหว ไปตามคำพูดด้านลบเหล่านั้น เพราะ เรารู้ว่าคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน และ ไม่จำเป็นเลย ที่จะให้คุณค่ากับใครบางคนที่ไม่เคยเห็นค่าเรา และไม่ได้มีความสำคัญและช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นมาเลย จริงไหมคะ Lucky มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้คำปรึกษาในผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า ปัญหาการปรับตัว ความสัมพันธ์ ความรัก รวมถึงปัญหาครอบครัว และหากเป็นวัยทำงานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการกับภาวะหมดไฟในการทำงานค่ะ ซึ่ง Lucky มีประสบการณ์ในการทำงานกับกลุ่มวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ มานานกว่า 25 ปีค่ะ และหากต้องการคุยกับ Lucky นะคะ ก็พบกันที่ Ooca ได้ค่ะ เพราะ Lucky ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไม่สามารถปรับตัวกับชีวิตที่มีปัญหาได้ และก็สามารถผ่านพ้นมาได้และประสบความสำเร็จ จนมีวันนี้ ดังนั้น Lucky เข้าใจดีค่ะว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้า ท้อแท้ แย่ เราเพียงแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รับฟังอย่างใส่ใจ โดยไม่ตำหนิ ไม่ตัดสิน พร้อมอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจ และเชื่อมั่นว่าเราสามารถใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่ แก้ไขปัญหานั้นได้ เพียงแค่ขอโอกาสและกำลังใจค่ะ ยังไงเราพบกันนะคะ ด้วยรักและเข้าใจค่ะ Lucky นักสร้างสุข นวลลักษณ์เลาหะพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ